อรุณสวัสดิ์ค่ะดีไซน์นี่คลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่านะคะทุกคนนี่คือเมื่อเช้าอ่ะฝนตกนะดีไซน์เนาะ แล้วก็ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วนะโอ้ยนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วอ่ะแต่คือบรรยากาศดีมากทุกคนดูสิ ที่เป็นเห็นเป็นไอขาวๆขึ้นมานี่คือ ความร้อนนะใช่ไอความร้อนนี่ ว้าวดีไซน์จะกินไข่ต้มอยู่ไหมคะ ไม่กินแล้วเหรอ ถ้าไม่กินเดี๋ยวเราไปร้านกาแฟไปหาข้าวกินนะ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปแช่ขากันดีกว่าไป ตรงนี้จะเป็นโซนบ่อน้ำร้อนที่เอาไว้ต้มไข่นะคะทุกคนนี่เขาจะมีหลายบ่อนะเป็นบ่อเล็กๆอยู่ตรงกลางตรงนู้นเนาะไปงั้นเดี๋ยวเราไปโซนที่นั่งแช่เท้ากันดีกว่าไปไปนั่งแช่เท้าแช่ขากันไปค่ะ กังหันพลังน้ำแร่แจ้ซ้อน นี่ สวยมาก บรรยากาศก็ดีมากนี่ นี่อันนี้ อันนี้บ่อน้ำแร่อันนี้แช่ได้ทั้งตัวเลยนะทุกคน แม้ว่าจะมาแช่บ่อนี้แหละ <laughs> มีคนแช่อยู่ฝั่งนู้นนั่นก็คือน้าของดีไซน์ <laughs> ไปะ ดีไซน์จะไปร้านกาแฟนะปล่อยน้าแช่นั่นไปก่อน แม่กุ้งไม่ได้ถ่ายนะตรงที่น้าแช่เนาะเพราะว่าน้าถอดเสื้อ ก็เลยไม่ถ่าย ไปะงั้นเราไปไปร้านกาแฟกันไหม นี่ไงเดี๋ยวเราจะมาเนี่ยแช่บอแช่ตรงเนี้ย มีที่นั่งให้แช่เท้าอยู่เนี่ย ฝนตกนะทางก็จะเปียกนะ ไประวังลื่นด้วยนะคะ นี่ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดอยู่แล้ว นี่ไงมาเร็วเดี๋ยวเราจะได้รีบมานั่งตรงนี้ตรงนี้ยังไม่มีคน นี่ ยังไม่เปิดร้านกาแฟอ่ะ นี่มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะทุกคนยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดไฟเลย ต้องเดินข้ามตรงนี้ไปงั้นเรานั่งแช่ตรงนี้ก่อนงั้นอ่ะรอก่อนไหมล่ะ เอาตรงนี้ก่อนเนี่ยลูกตรงนี้ที่น้ำร้อนมันจะมาผสมกับน้ำเย็นเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยลองดูก่อนสิ ไป อยากนี่นี่นะทุกคนอันนี้คือน้ำแร่นี่ น้ำแร่น้ำร้อนไหลมาตรงนี้ส่วนตรงนี้เป็นน้ำตกนะนี่น้ำเย็นไหลมาตรงนี้แล้วก็มารวมกันจุดนี้ อุ้ย ร้อนอ่ะ ร้อนหนูต้องค่อยๆลงฮะ หนูต้องค่อยๆหย่อนลงไปทีละนิดเพราะว่ามันร้อน เราแช่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแช่กับนักเกมกันเนาะ แช่ทั้งตัว นี่ คือน้ำตกน้ำจะแดงเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนฝนตกเมื่อเช้าฝนก็ตกน้ำก็เลยแดงนะทุกคน ถ้าไม่งั้นนะโอ้ถ้าน้ำใสๆนี่คือสวยมากเลยเฮ้ยลื่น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  ระวังลื่นลูก โอ้ยสบายมากมันฟินมากทุกคน พี่ใจลงเลย ฟินนะ มันร้อนแต่มันฟินมาก ควันออกอ่ะด้านบนอ่ะ ใช่ถึงแล้ว ลงตรงไหนอ่ะลงตรงน้ำตรงไหน ลงตรงน้ำก็ได้ลูกลึกหรือเปล่า ถามน้าก่อน ลึกไหมอ่ะ ลึกไหม ไปร้อนไหม เทียบกับเมื่อกี้เป็นไง อันเมื่อกี้ร้อนกว่าใช่สิตรงนี้มันสำหรับแช่ทั้งตัวไงมันก็กำลังสบาย ไปเดี๋ยวแม่ลงไปด้วย พอดีเลยใช่ไหม เฮ้ยไม่ลึกนะไม่ลึกนะบอกว่าไม่ลึก
ฟินมาก อุ่นมากทุกคนสบายมาก มันไม่ได้ มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ
ร้อนร้อนร้อน
แล้วมันก็
ต้องค่อยๆลงอ่ะร้อน
สบายมากทุกคนอยากให้ทุกคนมา
ลงได้แล้ว นี่ว่ายน้ำด้วย <laughs> ว่ายน้ำแล้ว
แต่ขอไปแช่ก่อนได้ล่ะ
ตรงนู้นลึกไหม แค่นั้นเองเหรอ เย่เย่หน่อย เย่ สวยมากโอเค นี่ดูวิวดิไปดูบรรยากาศสวยมากทุกคน นี่ คืออากาศดีแล้วก็เหมาะกับการแช่น้ำร้อนพอดีเลยนะดีไซน์เนาะเหมาะกับการแช่น้ำอุ่นพอดีเลย ฟินมากอะแช่ต่อดีไซน์บอกว่าฟินมากกำลังสบายดีไซน์เป็นหวัดด้วยเนาะมาแช่น้ำอุ่นพอดีเลยน่าจะหาย <laughs> น่าจะหายหรือว่าน่าจะเป็นเยอะกว่าเดิม นู่นนู่น แอบถ่ายสองหนุ่ม <laughs> สองหนุ่มแช่กันไปชั่วโมงแล้วมั้ง <laughs> แช่ขึ้นแช่ขึ้นใช่ไหม
ไหนนั่นเหรอ
<laughs> เออนั่งนั้นแหละลูกเออจ้ะแช่ไป
หัวเราเปียกเลยอะ
ไม่เป็นไรเปียกแค่ด้านล่างด้านบนไม่เปียกด้านล่างหรือเปล่าเอาโอ้โหนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราแช่ออนเซ็นกันเสร็จตอนนี้เราก็กลายเป็นผู้ประสบภัยอีกแล้วนะก็คือฝนตกอีกแล้วโอ้โหดู คือช่วงนี้พายุเข้าเนาะ นี่ ดูคนติดฝนกันเต็มศาลาเลย บางคนเอาร่มมาเนาะคือรู้ก็เอาร่มมาก็ใช้ร่มกลางต้มไข่ได้แต่เราอะลืมร่มเนาะดีไซน์เนาะ พลาดมากปะ
ต้มไข่แบบไม่ได้ต้มเลย
เออตอนแรกกะว่าเช้านี้จะกินไข่ต้มอีกรอบนึงก็เลยยังไม่ได้ต้มเลยสงสัยจะไม่ได้กินแล้วเพราะไม่มีร่มนะทุกคนเปียกแล้วตอนเนี้ย ไปโอเคกลับรถ เย่ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ทริปนี้ก็กลายเป็นทุลักทุเลทริปใช่ไหม
ใช่
<laughs> เพราะว่าฝนตกนะทุกคนคือหลายๆอย่างก็เลยไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้เนาะถ่ายคลิปก็ลำบากนิดนึงเนาะไปตอนนี้เราก็จะกลับเชียงใหม่กันแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย